สวัสดีครับผมอยู่กับผมพี่โลกจังนะครับวันนี้จะมาเล่น Lucky Block
<laughs> ใครตั้งชื่อมาเนี่ยพี่โลกจังมึงบ้าไปเนี่ยฮะคนอะไรชื่อโลกจัง
เหมือน มีคลิป
อ้าวไม่ใช่ลบไปแล้วเหรอ
เสียงมือวัลกวาดไปแล้ว
อ้าว
ฮ่าฮ่า
โอเคแล้ววันนี้เราเปิด lucky block อะไรห้ามเสียงปกติแล้วยังเสียงเหมือนเดิมอยู่อ่ะวันนี้เราเปิด lucky block อันแรก
ครับครับ วันนี้เรามาเปิด Element กับ
อันที่สอง
Wolf ครับ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับอะไรซึ่งวันนี้เนี่ยน้องโลกจังเนี่ยเป็นคนเสนอเรามาเองนะครับน้องโลกจังเสนออะไรมา
เจลลี่รูปโลกครับ
ใช่แล้วครับเยลลี่ลูกโลกกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีนะครับคุณนึกว่ามีแค่ลูกตาซึ่งถามว่าถ้าไหนน่ากินกว่ากูก็ตอบเลยว่าลูกโลกน่ากินกว่าลูกตาเยอะลูกตาไม่ก็แบบขี้เหร่ไม่สวยแบบหน้าตาน่ากลัวรูปโลกน่ารักกว่า
ระวังเราพี่
texture เป็นรูปโลกน่ากินข้างในเป็นไส้เยลลี่ไม่เหมือนลูกตาฮะ
อย่าลืมว่าคนเราความชอบแตกต่างกันระวังโดนด่า
ก็กูไม่ชอบลูกตา โอเคไปเดี๋ยวก็มาแลกกล่องเปิดดีกว่ามาเดี๋ยววันนี้เราจะแลกกล่อง element ละกันมา
เอ้ยไปตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยตรงนู้นเยอะ
เลย
lucky block เยอะ
อ้าวกูบอกเป็นเสียงปกติเหรอ
เนี่ยไปเปิดตรงนู้นเลยที
เสียงมันไม่ปกติ
อะไรวะมึงไม่ทำเองอ่ะให้กูเปิดยังอ่ะทำไมมึงไม่ทำฮะ
แกคนแม่งสนุกว่ะโอเคพร้อมยัง
เออ
1 2 3ปึ๊บว้ายอ้าวได้เหล็กมึงได้อะไรอ่ะ
ได้กล่อง
ตรงนู้นคือตรงไหน ไหนตรงนู้นโอ้โห
นู่น
ข้างบนเลยนะ
lucky block เออใครทำไว้ก็ไม่รู้
โอเคเฮ้ย ทุกคน ถ้าสมมติละเราขึ้นไปตรงนั้นน่ะได้ lucky block ฟรีหมดนั่นเลยนะ ฉลาดว่ะ ไอ้นี่นี่
แค่คิดก็ชั่วแล้ว
โอเค ไม่ได้ชั่วมาต่อไปเฮ้ยแอปเปิลอันนี้แอปเปิลอ่านไม่ออกแต่สีเขียว มันแค่อุ้ยขอบคุณนะมึงแกล้งกูเหรอคลิปที่แล้ว มึงเอาไปคืนเถอะ
อ้าวนึกว่าจะเอาก็ให้เลย
เอาแอปเปิลอะไรกากเกิน มันแค่เพิ่มกระโดดสูงอ่ะ
จริงเหรอเพิ่มจริงเหรอเพิ่มแค่นั้นจริงอ่ะ
มา ใช่มาต่อไปซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย lucky block ปุ๊บเราไม่ได้เปิดนาใช่ไหมคือเราไม่ค่อยคุ้นเลย
ไม่แน่ใจอ่ะไม่คุ้นเลยเหมือนกันมันโลโก้ทีบีสปอร์ตเลยวะ
อ่ะ เดี๋ยวอ่ะมึงอยากตีกูเลยใช่ไหมมึงจัดมาเลยอุ้ยแล่ อุ้ยเอาอุ้ยพี่ไม่เจ็บอ่ะกล่องพี่กันแม็กซิมอนนะน้องเฮ้ยพอใส่แล้วสวยว่ะรูปโลกจังอันนี้เป็นแร่สีขาว
กล่องควาเอากล่องคราฟกูมา
ก็ไปตัดไม้เอาเองดิ
กูเสกของทั้งเซ็ตเลยนะเดี๋ยว
วางแล้ว เดี๋ยวมันกลัวเราคืนไม่เอา
มึงโดนกูแน่ไม่ต้องห่วง
ซึ่งไอ้แร่สีขาวนี่คือมันจะได้ในวิชั่นนะครับทุกคนมาต่อไป อันนี้เป็นเกาะม้าไม่เอามาทำไมวะเนี่ยโอ๊ยอะไรหรอพอดีแบบพี่ไม่เจ็บอ่ะนะน้องเอ๊ะบอยแล้วเยลลี่โลกหายไปไหนแล้ววะนี่มึงเห็นเยลลี่โลกปะเนี่ย
นี่ไง
ทำไมกูไม่เห็นนะ
โอ้ยกระจอก
อ้าว เดี๋ยวนะนี่หายปะเนี่ยอ้าวบอยมึงเห็นปะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่เห็น
อ้าว เอาเถอะแล้วเยลลี่โลกกูหายไปไหนอะ
โอเคจบมันกลับไปสู่โลกมันแล้ว
โอเคเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อมันกลับไปสู่โลกมันเอ้ยเอาเพชรมาเอาเพชรมา
เป็นไรไม่ได้เอาไป
เออเอาคืนมาเร็วๆเร็วๆไม่เอากูเอานี้แทนแล้วกันโอเคขอบคุณมาก
ไม่ได้เอาไป เออไปไม่คิดจะบวกอยู่แล้ว
โอ้โห คนอะไรก็งงเลยแลกเพชรกับไอ้ Nether Star Nether Star ได้100บวกอ้าว เอ๊ะ คือ Nether Star บวกไม่ได้เหรอเออใช่ต้องเป็นแร่
ทำการแลกกันแล้วนะครับ
โอเค มากล่องบวกมึงแร่กูหนึ่งอันแต่กูได้แบบเยอะมากรู้แค่นี้กัน
เออเพื่อไม่ได้คิดอยากบวกอะไรแล้วพอดีว่าแบบเป็นคนใช้ดวงอ่ะใช้ดวงสู้
อ๋อเหรออันนี้หมวกเหลืองก็ได้อยู่นะอันนี้คือเราใส่อ้าวเฮ้ยลอย
บ๊ายบาย
เอ๊ะอ๋อ กูทำให้มันลอยที่ไหนได้ buff ของมันอ๋อ
บ๊ายบายได้ข่าวว่าแกล้งเหรอ
อย่า
หนีไปไหนเออ อยากเปิดได้เออ
กูบอกว่าใหญ่นี่
เนี่ยพอสู้ไม่ได้ก็ทำอย่างนี้อ่ะลูกๆกลับมาละ
มา อ้าวเออกลับมาแล้วเหรอไหน
บาย
กูยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะเออเอาไปว่าช่างมันเถอะโอเคมาต่อไป
โอ้ชี
คือประเด็นคือกูเปิดแต่กล่องบุ๊บแล้วกูลืมเลยว่ากูมีกล่อง element ด้วยอันนี้เป็นหน้าคนเหรอเออบอยแล้วไอ้ buff ที่มึงลอยได้มึงเปิดได้จากกล่องไหนอ่ะ มึงเปิดได้จากกล่องไหน buff ลอยได้อ่ะ
ไม่บอกพอเสื้ออ่ะ
อ้าวแต่เท่าที่เดาเนี่ยไม่ใช่กล่อง element แน่นอนจะเป็นกล่องบุ๊บเพราะว่า element ไม่มีของที่ทำให้ลอยได้นะครับทุกคน
Element ครับ Element ครับ
ไม่ใช่ไหมล่ะ
Element ครับไม่ได้พูดจริงครับอันนี้ Element ครับ
อันนี้ขนาดกล่องบวกเนี่ย อันนี้เป็นแร่ rainbow
Element ครับ
แร่ rainbow มีความ บินได้แล้วก็ regen หัวใจเฮ้ยบินได้แล้วเว้ยบินไม่ได้ดิอุ้ยอุ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เข้าเลยอ่ะ
ทำให้ลอยได้ไง
โอ้ยอย่า มาต่อไป
ไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อครับ
เฮ้ย
ไม่
อะไรอ่ะคำนี้คุ้นๆเปิ้ลแมว
ผมทำอุปกรณ์
แคทอะไรมึงคุยกับใครอันนี้ดาบได้มาแล้ว
คุยกับมึง
damage 90 Wither อ่านถูกปะวะ Winter อ่านอะไรกูวะเนี่ย โอ้ยเข้า
อ่านไม่ออกเหรอแค่นี้อ่านไม่ออกเหรอ
อ๋อ กูไอ้ก่อนไหนมาลอยได้ก่อนสีเขียวนี่เองเราต้องตาม
หุ้ยเท่เหรอ
อ๋อสีเขียวที่มันไป craft ตอนแรกหรือเปล่าว่าที่เราไปกลัวมันอะ
ไม่ใช่
Evil Potion โอเค
คนละชุดกัน
ใช่
คนละชุดกัน
ไม่ใช่ใช่แน่นอน อันนี้กระโดดสูงโอเคโอ๊ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อธนูไฟเดี๋ยวว้ายมันจะกวนกูหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ไหวนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ ไม่ตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทำอะไรอยู
เดี๋ยวคง่ หายเฮ้ยอันนี้ผมคุ้นๆผมจำได้เลยเอ้ยโอเคกูจำได้แล้วนะเออมึงลอยไหมเออ <laughs> มึงแก้กูลอยเหรอเป็นไงพอลอยคือแล้วเป็นไง <laughs> ก็กูเป็นคนกดให้มึงลอยเองนี่แหละ
อ๋อไอ้ขี้ขวานะ
<laughs> เออ
อ๋อแต่ถ้ามึงอยู่ระยะไกลมันก็ไม่โดนนะ
เออไงพี่มาต่อไปว่างเปล่า อันนี้เป็นอะไร
ว่างเปล่าเหมือนแชทมึงเลย
เดี๋ยวถ้าอันนี้ลอยได้สีเขียวแล้วสีนี้คืออะไรอ่ะไหนขอลองหน่อยสีนี้ทำอะไรได้ โอเคไม่ลอยทั้งสองอันเลย
ก็ ลอยเหมือนกัน แล้วกว่าจะลงใกล้ตายลอยล่ะ
คือมึงต่างแค่สีแต่มึงลอยได้ทั้งสองอันมึงจะทำแยกสีเพื่ออะไรมึงถามจริง
เฮ้ยพูดไม่พอเลยที่เตอร์ทีคงพูดไม่พอเลย
<laughs> โอ๊ย ว้ายปล่อยข้ามมาก่อนให้หน่อย damage เท่าไหร่เนี่ย เร็ว
damage 30
<laughs> จริงอ่ะ
แล้ว กูบินไม่ได้
นี่คือดาบ damage จะสู้มึงเหรอวะเนี่ย
ใช่
โอ้ยกาดจังวะ
damage สูงสุดของมึงเท่าไหร่
เอา 90
เออก็ไม่ต่างจากอ๋อตก
โอ้ ย fucking star โอ้โหไม่ได้เลย เออ แกก็มีความสุขบ่
แล้วไม่ปิดมังกรนะ
โอ้ย มันปิดได้ใช่ไหมล่ะมันต้องเป็นแบบนี้โอ้ยกูเลยเครียดนะครับโอ้ยอันนี้ดาบอันเดิมไปเนี่ย 90
มึงเครียดแล้วกูต้องอะไรวะ
เครียดกว่าเดิม
กูตึงเลย
เสี่ยงโชคคือโอ้ยอะไรเนี่ยคือกูยังไม่ได้ดาบ damage เยอะๆเลยดาบ damage เยอะกู90เนี่ย
น้อยกว่ากูเยอะ
อันนี้เอ๊ะอันนี้คุณเหมือนเคยเปิดได้เลย
ไม่เชื่อหรอก
ปั๊บ เป็นไงเป็นอะไรปะ โอเคมันแค่เจ็บนี่หว่า
เอ้ามึงหายไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหไอที่มึงยิงใส่กูนี่มันโหดกว่าไอที่กูขี้ควายคือไอที่มึงยิงมันเป็น buff แบบลอยได้แบบประมาณ5วิมั้ง
วันนี้โดน
อ้ายอย่ายิงแหมตั้งแต่อัดได้นี่มึงยิงกูใหญ่แกล้งกูใหญ่นะ
ยิง
อ่ะกูหายตัวแล้วแค่นี้ก็ไม่เห็นกูแล้วอุ้ยอุ้ยไม่เห็นหรอไม่เห็นไอ้ ไอ้นี่ดิอันนี้ก็ตายผมว่าคลิปนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะ
ไม่มึงก็ไม่
ทำไมอะ อะไรวะอันนี้ครับเดี๋ยวกูจะคราฟดาบไหมทำไมเนี่ย ไม่น่าคราฟได้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยแต่โอ้โหไอที่มันมืดเหลือเกิน
แต่กูไม่มืดแบบเพราะกูมีแร่ night vision แบบโทษทีป่ะโอเคบอยกูมีอะไรบอกมึง
อะไร
ตอนนี้กูเหลือแบบเยอะมาก50กล่องอ่ะ อันนี้หมวกดินถามว่ามันได้อยู่เยอะมันก็เฉยๆนะครับ
แล้วทำไม
มึงเหลือกี่กล่อง
19อย่างละ19
อย่างละ19กูเหลืออย่าง21กับ23กูเยอะกว่าเอ๊ะ
ทำไมเซิร์ฟมัน
บอย มันไม่หน่วงมันขาด
เซิร์ฟคนเปิดเซิร์ฟมันเน่าอ่ะเข้าใจปะ
ฮะ เดี๋ยวอันนี้เป็น Lucky Potion โอ้โหถ้า Lucky Potion มึงจะโหดขนาดนี้โอเค ผมบอกไปก่อนในคลิปนี้ผมจะเก็บเอ้ยไม่ใช่ ผมบอกนะผมจะเก็บ Lucky Potion ไว้กินกับบอยนะทุกคนคือแบบว่าแบบไปสู้กับบอสแบบมันแบบไม่มันไงต้องสู้กับไอ้บอยเพราะว่าแบบไอ้บอยมันปากดี
ไม่แปลว่าถ้าบอกว่าเก็บ lucky potion ไว้แปลว่าไม่มีแอปเปิลเหรอ
มีก็กูถอดเสื้อแล้ว <laughs> กูกล้ามึงยิงไหมเพราะกูมีแอปเปิลไงเก่งจริงฟันกูมันดีดาบได้แบบเท่าไหร่ก็กูไม่ลงกูหลวกแค่นี้แหละ
อ๋อ งั้นกูทำแค่ให้มึงลอยแล้วมึงตกมาตายก็ได้นี่หว่า
แล้วกูที่มีผ่ามาแล้วกูก็โดนระเบิดโอเคทุกคนผมว่าถึงเวลาแล้วมาเราขอบวก lucky block element และกัน 8กล่องมา
ไม่ บวกเหรอแค่นี้ก็บวกแล้วไม่มีคนไม่ดวงเหรอ
ใช่
คุณต้องใช้ดวงเสริมเหรอ
อย่างน้อยกูภูมิใจที่กูชนะ
ภูมิใจเหรอวะ
มีแต่คนโง่ที่ไม่บวกก็คือมึง
ไม่จำเป็นนะครับพอดีว่าเรา
อันนี้เป็นธนูสีขาว ยิงไม่ออกอ่ะไม่มีลูกธนูอ่ะโอ้โห ทำไมกูกากขนาดนี้วะเนี่ยกูท้อแล้วอ่ะ
ไม่แค่นี้ท้อแล้ววะพอเรามันต้องเดินต่อไปเหรอ
เดี๋ยว โอเคโอ้โหดูทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวบอย
หืม
มึงได้แร่ element สีเขียวไป craft ของใช่ไหมที่มึง craft อ่ะถูกไหม
ไม่ใช่คนอ่าน
อ้าวเหรอแต่แบบมัน craft ไม่ได้นี่หว่า gem เอ๊ะ มัน craft ก่อไม่ได้แต่มัน craft หมวกได้คืออะไรวะ มัน craft ก่อไม่ได้แต่มัน craft หมวกได้อะลองหมวกดูแล้วกันเผื่อหมวกมันโหด มาถามว่ามันต่างจากสีเหลืองไหมโอ้โหต่างเอาสิครับรออะไรแล้วก็เอ้ยอย่า เอ้ย แล้วก็รองเท้า
ใช่เหรอ
ใส่ไปเลยปึ๊บ นี่ไงได้ buff ติดไฟมาแล้วทีนี้ขาดอะไรกางเกงไม่พออ่ะแร่หมด อ๋อแต่ข้อเสียมันคือมันแตกง่ายนี่หว่าบอยดาบที่มึงตีกู damage เท่าไหร่
ฮะก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
2 ล้านกว่า
โอเคก่อกูเกือบแตก
มับหอย
อันนี้เป็นรองเท้า unbreakable หรือเปล่าไม่ unbreakable นะครับ
อันเบล unbreakable เลย
คือรองเท้าที่เราราคาเมื่อกี้เลยโอเคดาบ damage 106นะครับดาบ damage ไฟผสมดินไว้ มาอะไรอันนี้เป็นหมวกฟ้ามีแล้วกูอะไรเกิดอะไรขึ้น
กู หาทางขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยอ๋อนี่ขุดเอาก็ได้
ช่วยเองดิอันนี้แอปเปิลที่เรากินของบอยตอนแรกหรือเปล่าโอเคงั้นทิ้งไปเพราะว่ามันแค่เพิ่มกระโดดสวนทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมนะไอ้สีแดงนี่ยังไม่ได้กิน สีแดง สีแดงอันนี้มันเพิ่มอะไรวะ
มันเพิ่มหัวใจ
ไม่แน่ใจ เหรอกินแล้วเหรอ
ไม่เคยกินนะพูดไปงั้นแหละ
เฮ้ยบอย มึงเห็นนี้หรือเปล่า
ฮะ คืออะไร
เนี่ย pickaxe เนี่ยมึงเคยเห็นยังได้ยัง
ยัง
damage 900,000โหโคตรเยอะ
ก็แค่ 900,000เพราะกูมีแร่ครับด้วย
เอ๊ะ อ๋อโอเคคลิปนี้กูจะแพ้ไปอีกแล้ววะเนี่ยแต่ไม่แน่เพราะว่าเรามีแอปเปิลมานะครับแต่ทุกครั้งที่กูพูดไม่แน่กูก็แพ้ทุกรอบถูกไหม
<laughs> ลา เอ้ยผม ไม่มีแอปเปิลทำไงดีอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะยิงแล้วเป็นไรอ่ะอันนี้กูยิงไม่โดนเหรอ อ่ะเป็นไงมือติด buff อะไร
ไม่ติดเลยนะ
อ้าวเหรอมันขึ้น buff สีฟ้า มันขึ้น buff สีฟ้านี่ก็ต้องติดสิ
เหมือนกูรู้มันติดอะไรอ่ะอ๋อเข้าใจแล้วหายใจไม่ออก
อ๋อหายใจไม่ออก เพราะว่าติดใจเราใช่ไหมเลยหายใจไม่ออก
ติดใจแล้วหายใจไม่ออกเกี่ยวอะไรวะ
<laughs> อ้าวก็จริงแหละ
นั่นสิ
<laughs> มาเหลือ22กล่องแล้วอันนี้เป็นธนูสีขาว
เหลืออีก6 กล่องกูเหลืออีก7-8 กล่อง
เป็นไง โอเคธนูสีขาวปาลอย
เอา
<laughs> คือเราปามันลอยบนท้องฟ้าแล้วก็แบบตกลงมาก็ตกตายแต่มันไม่น่าตายอันนี้มึงบินได้ไหมหรือบินไม่ได้
ฮะ กินบินได้กูว่ากินแอปเปิลที่กูมีกูบินได้
มึงบินได้ไหม อ๋อโอเค อันนี้สีขาวแล้วก็อ๋อเพิ่ม speed โอเค
แล้วก็
อ๋อ มาผมจะรีบเปิดแล้วกูยิ่งเกียจโดนมันแก้ได้กูลดลำใหญ่มาแล้วเนี่ยเฮ้ย
แค่นี้เราไม่ใหญ่เพื่อนเหรอมิตรภาพอ่ะ
มีแต่พักเลยมึง โอเคผมบอกเลยผมได้ lucky potion มาเยอะมาก อันนี้เป็น Apple Toy Charge โอเค
โอ้ยแมงสาบ
มา8กล่องสุดท้าย ยังไงครับวุบจะได้อะไรดีอ่ะโอ้โห
โอ้หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
คือแล้วคือกูวางเรียงกันประมาณแบบ6กล่องแล้วกูเปิดได้บ่อน้ำแล้วกล่องที่กูวางไม่คือหายหมดเลยอะ
งั้นผมไปจัดของรอพี่เตอร์ทิวเปิดเสร็จเลยครับทุกคนโอเคผมตอนนี้เราจัดของบล็อกสู้กับบล็อกแล้วเสร็จแล้วนะผมใครที่ชอบลืมกดไลค์กด
โอเค มา
subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เหมือนเดิมไปลุยกันเลยครับแง่เปลี่ยนใหม่แล้วเห็นไหม
คนครับผมมีอะไรบอก คือว่าผมขาดก่อบอยกูขาดก่อกูขอก่อมึงได้ไหมกูไม่มีก่อบริจาคกูเลยดิได้ไหมก่อเสื้
ดูหน้ากูนะ
อก่อ
ดูหน้ากูนะ
เออ โอเคครับทุกคนไงแล้วก็กิน buff กันเลยดีกว่ามากิน buff เลยโอเค
บัฟมันเยอะจังเลยนะ
เออ
กินให้ตายกิน
พอดีแบบแอปเปิลกูก็เยอะนะ พอดีแบบมึงไม่ได้มีแอปเปิลแค่คนเดียวอ่ะใช่แบลอ่ะพร้อมยังอะไรตกใจหมดเอ้า
รอ เฮ้ย ทำไมลอยวะ
ฮะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เรามี buff ลอยเหรอก็ไม่นะ
ทำไมมันบัฟลอยกระตุกอย่างเงี้ยวะ
มึงกวนตีนกูแล้ว
กระตุก
ลงมา
กูทำไม่ได้
มึงจะลอยกวนตีนทำไมมึงลงมามึงจะบินทำไม
อ่ะ
อัดคลิปแกที่มันตลกบ้างเหรอ
ไอทีไปสู้ลุย
อ้าว โอเคไปกันเลยซึ่งเจ้าโลกเนี่ยจะปาเยลลี่โลกมาเป็นไงเยลลี่โลกสมจริง
กูตีอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่
โอเคเยลลี่โลกกูโคตรกากเลย เยลลี่โลกไส้อะไรไส้อะไร
ไม่รู้
ฮะ มึงจะบอกเลยว่าไส้เยลลี่ไม่ใช่เหรอตอนไอ้นั่นกับกูอะ
ไส้บลูเบอร์รี่ไส้บลูเบอร์รี่มั้งไม่เคยกิน
อ๋อ บลูเบอร์รี่ไอเดี๋ยวนะบอย
ฮะ
เดี๋ยวกูไส้เยลลี่
Help
เยลลี่ไหนมันมีไส้เยลลี่ปะ
I help me เอาตายละ
ตายแล้วแล้วมึงไปแก้กูเลยนะกูบอกว่าคือมันคือไส้เยลลี่เหรอแล้วมึงไปแก้กูนะ
ชี้ช่วยด้วย
ช่วยอะไร
มันร้อยกู ไม่หยุดเลย
ไม่ไหวแล้วป่ะ
ทับคิวเดี๋ยวทับคิวก่อน
โอเคมาเดี๋ยวต่อไปไปสู่เราเลยกัน
แป๊บนึงเรื่องทับคิวก่อนแก้ก่อน
มา
มาโอ้
เดี๋ยวต่อไปไปสู่อะไรแล้วกันไม่ไหวละคือแบบอยากสู้กับไอเด็กนี่ไม่ไหวละ
ไปแล้วหรอ
เห็นแบบมันอวดเก่งไม่ไหวละ
ก็มาดีเปรตนี่อ๋
พร้อมยัง
อทำกินแอปเปิลนี้มันเป็นไงวะ
พร้อมยังรู้แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อันนี้มึงบินได้หรือเปล่าบินไม่ได้ใช่ไหม
บินได้ขออีกรอบนึง
โอเค พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังกินแล้วเนี่ยพร้อมยังเร็วเร็วพร้อมยังกิน lucky potion แล้วเนี่ยฮัลโหล
อ่ะมาพร้อมแล้ว
อันนี้พร้อมไหมใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับไอ้โอ้โหมันตีกูอย่างไอ้
มานี่งงเลยงงเลยสิงงเลยสิ
มึงอัดไม่โดนอะก่อมึงแตกได้หรือเปล่า
ไม่
ไอ้โอ้โห
ปลาใส่ไข่วะน่ะ
ก่อมึงแตกก่อมึงแตกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นลงมาถอดก่อครับทุกคนอ่ะถอดก่อเลย ถอด
แป๊บนึงขอตั้งหลักก่อน
<laughs> ตั้งหลักอะไรกันนะในเมื่อมึงรู้ว่านะคนอื่นแล้วมึงก็แพ้อะนะ
กูตีไกลนะ
พร้อมยังพร้อมใช่ไหม
พร้อมแล้ว
โอเคเราก็เริ่มไปเลย ต่อให้ตีไก่มี่ก็ไม่ตายนะ
ต่อให้ตีกูก็ไม่ตาย
<laughs> รู้ได้ไงรู้ได้ว่ะ อ้าว
อะไร
แอปเปิลเดียวกันเหรอ
ของกู
อ้าว
สีม่วง
แอปเปิลเดียวกัน
ว้ายได้ค่ะขิงอะไรไข่ขิงอะไรพี่ไว้หรอพ่อหนุ่ม
นี่กูชนะต้องมาเสมอ ทำไมต้องเสมออ่ะ
ว้ายก็เสมอไงพ่อหนุ่มเอ้ย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เสมอกับบอยไปนะครับส่วนบอยแล้วก็ชนะแบบชิวเลย
ช่วยกูด้วยกูลอยอยู่
อ่ะ ขอสู้บอยนิดนึง
สำหรับคลิปนี้ผมว่าชอบหนึ่งกดไลค์ใครชอบผมอยู่ใต้ description เลยที่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย